ของขวัญพรสวรรค์ของเก่าติดตัวคุณตั้งแต่คุณเกิดนะครับในดวงจิตของคุณเนี่ยในมุมมองของจิตวิญญาณของคุณนะครับพรสวรรค์ของคุณของเก่าของคุณเนี่ยคืออะไรนะครับลองมาดูกันคลิปนี้นะครับไปอยู่หน้าฟีดใครก็อาจจะเป็นพลังงานของคุณที่ส่งถึงคุณนะครับหรือคุณบังเอิญแบบลองหยุดดูนะครับเห็นมันน่าสนใจก็ลองมาฟังดูใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับ ของเก่าพรสวรรค์สิ่งที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่เกิด คืออะไร Spiritual Service ครับมีแน่นอนในไพ่ใบนี้ ถ้าถามว่ามันมีของติดตัวกับคุณไหมมี ของเก่าสำหรับผมนะ ที่ผมเห็นในที่นี้คือ พลังงานการช่วยเหลือ การ support การสนับสนุนในเส้นทางชีวิตของคุณตลอดชีวิตของคุณตลอด lifetime นี้ของคุณตั้งแต่เกิดอาจจะเป็นบางคนอาจจะมีความเชื่อเนาะว่าเป็นแม่ซื้อเป็นเขาเรียกว่า แม่ทุนหัว เทวดาประจำตัวสำหรับผมอะผมมองเป็นพลังงานของนั่นแหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานของจักรวาลนะครับ Spiritual Service นั่นแสดงว่าคุณมีบางสิ่งบางอย่างลงมาทำเกิดมาเพื่อทำเกิดมาเพื่อสร้างบางอย่างทิ้งไว้แล้วคุณก็จะกลับไปนะครับดังนั้นพรสวรรค์ของคุณอ่ะบางคนอาจจะมีความสามารถทางจิตบางคนอาจจะมีความสามารถในลางสังหรณ์บางคนอาจจะมีความสามารถใน ไหวพริบการคิดวิเคราะห์ข้อมูล การแชร์การแบ่งปันหรือความสามารถตามที่ คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้คุณเกิดมาเพื่อเนี่ย service โลกนี้ทำโลกนี้หรือสร้างกลุ่มของคุณชุมชนของคุณต่างๆให้ดีขึ้น มันจะมีแหละนะครับที่คุณรู้สึกว่าลึกๆบางอย่าง ฉันต้องทำอะไรบางทีคุณอาจจะอยู่ในเส้นทางของตัวเองอยู่แล้วก็ได้แต่แบบ มันยังไม่เต็ม 100% สำหรับตัวคุณหรือคุณอาจจะกำลังลังเลในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ก็ได้อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าพรสวรรค์ของคุณของเก่าติดตัวของคุณเนี่ยนะครับที่ติดดวงจิตของคุณมาเลยอะครับมันคือความสามารถทางปัญญา ความจำการคิดวิเคราะห์เนาะหรือ การที่คุณสามารถที่จะแบ่งปันบางสิ่งบางอย่างออกไปองค์ความรู้ที่คุณมีอะครับให้กับผู้อื่นก็ได้ไม่ว่าคุณทำงานอะไรก็ตามอะครับแล้วคุณแบ่งปันบางสิ่งบางอย่างออกไป นะครับ พรสวรรค์ของเก่าที่ติดตัวคุณมาครับ พรสวรรค์ของเก่าติดตัวของคุณ เนี่ยครับสัญชาตญาณ intuition อย่างที่ผมบอก พลังงานของลางสังหรณ์ปัญญาญาณ intuition ก็คือสัญชาตญาณของคุณ การเชื่อใจการ sensing อะสัมผัสพิเศษอะไรแบบเนี้ย มันจะเกิดขึ้นบางคนเกิดเยอะบางคนเกิดน้อย และไพ่สิงโตมาเนี่ยคุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำผู้นำในที่นี้มันไม่ใช่ผู้นำที่มีอีโก้ที่มีอัตตาที่ฉันแบบหลงในอำนาจหลงในอะไรต่างๆเหล่านั้นแต่คุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำ ที่อ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าใจมนุษย์เข้าใจความแตกต่างคุณอยู่ในตำแหน่งที่สูงคุณเข้าใจคนที่อยู่ในตำแหน่งที่น้อยกว่าคุณคุณเปิดรับมุมมองเปิดรับไอเดียต่างๆได้ คุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำอย่างแท้จริง นะครับผู้นำในที่นี้คือผู้นำชีวิตของตัวคุณด้วยนะครับโดยการเชื่อใจตัวเองในสิ่งที่คุณทำดังนั้นผมมองว่าคุณมีความสามารถ มากมายที่คุณจะทำได้ที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ตราบใดที่คุณเชื่อ intuition หรือ sensing สัมผัสสัญชาตญาณของตัวคุณ นะครับ แล้วก็คุณเป็นคนที่ ดูสิงโตในไพ่ใบนี้ไม่ได้เป็นสิงโตที่ดุร้ายอ่ะผมมองว่าคุณเป็นคนที่ รู้บทบาทของตัวเองว่า part ไหนคุณควรแข็งแกร่งคุณควรอ่อนโยน part ไหนที่คุณต้องแบบแสดงความ เขาเรียกว่าดุร้ายออกมานะครับในสถานการณ์บางอย่างแต่อีก part หนึ่งคุณเป็นคนที่แบบจิตใจดีอ่อนโยนคือผมมองว่าคนที่มาเจอ คุณเป็นคนที่ใครมาทำร้ายคุณอะครับคุณก็ไฟเลยเต็มที่เหมือนกันนะครับพรสวรรค์นะครับที่ติดตัวคุณมาของเก่า Inner Child ครับ ความ enjoy กับชีวิตได้อะผมมองว่านี่คือสิ่งสำคัญนะคือการมีความสุขกับปัจจุบันขณะได้ ไพ่สองใบนี้คือจักระที่3ครับคือ ความสามารถในการใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากจะใช้ได้โดยที่ไม่ต้องขึ้นตรงกับสังคมไม่ต้องขึ้นตรงกับใครคือคุณสามารถที่จะทำอะไรได้อย่างอิสระของตัวเองอะอย่างที่เสียงภายในของคุณบอกว่าคุณอยากจะทำอะไรเนี่ยครับ innocent ความเป็นเด็ก อย่างที่ผมรู้สึกเลยนะครับของเก่าของคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นจินตนาการมันอาจจะเป็นไอเดียมันอาจจะเป็นความสามารถในการใช้ชีวิตหรือทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำในสิ่งที่ถูกต้องได้ โดยที่ คุณไม่กลัวไม่กลัวในที่นี้คือไม่กลัวผิดหวังไม่กลัวเสียใจไม่กลัวพลาดพลาดก็พลาดอะไรแบบนั้นนะครับ เนี่ยแล้วก็ใต้สำรับคือ awareness ครับหมายเลข44น่าสนใจนะครับ1819 21เนี่ย angel number นะครับ111นะครับขึ้นมา9 10 18 4 4 8 Present ครับ ของเก่าติดตัวเลยคือเนี่ย ปัจจุบันขณะของคุณ ความรู้สึกพิเศษบางอย่างในตัวคุณ คุณรู้สึกได้ คุณรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นจริงทั้งหมดเลย แล้วก็ awareness เนี่ยคือความตระหนักรู้อะผมเชื่อว่าคุณเกิดมาเนี่ยในดวงจิตคุณเนี่ยมันมีบางอย่างเพื่อให้คุณได้ตื่นรู้ตรัสรู้หรือ awareness ในตัวคุณนะ แล้วก็ connection คือการความสามารถในการเชื่อมโยงเชื่อมต่อหรือเข้ากับทุกๆสถานการณ์ได้ดี ปรับตัวได้ดี adapt ตัวเองได้ดีอะครับ หรือ การ connect กับพลังงานของ divine ได้ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ พลังงานของพระเจ้าได้ แล้วแต่คุณจะเชื่อตามแต่ละศาสนาของคุณนะครับ แล้วก็ผมมองว่า คุณรายล้อมด้วย พลังงานอะไรก็ไม่รู้อะครับ ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รอบๆตัวคุณเลย และ พรสวรรค์ของคุณอีกอย่างหนึ่งเลยคือความสามารถในการมีความสุขกับอะไรเล็กๆน้อยๆได้ ผมเชื่อว่ามันเป็นพรสวรรค์นะ เพราะว่าบางคนนะไม่สามารถที่จะมีความสุขกับอะไรเล็กๆน้อยๆได้เลยนะครับ ก็นี่อาจจะเป็นข้อความ message ครับ ประมาณนี้เลยครับ ขอบคุณครับ